โรงพยาบาลคำม่วง ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างอาคารจิตเวชเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษา ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น หก ค่ำเดือน เก้า โดยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารออมสิน ชื่อบัญชี สร้างอาคารผู้ป่วยจิตเวช โรงพยาบาลคำม่วง เลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก แปด เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า หรือบริจาคด้วยตนเองที่กลุ่มงานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลคำม่วง ในเวลาราชการ บริจาค หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปจารึกชื่อบนแผ่นป้ายในอาคาร ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านพร้อมครอบครัวเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเทอญ